สมาชิกใหม่ของบ้านค่ะ น้อง มาจากโรงเรียนของลูกชายเนาะ เขาอยู่ในโรงเรียนค่ะเพื่อนๆเขาเป็นลูกของแมว ที่ไม่มีเจ้าของคลอดลูกอยู่ที่โรงเรียนแล้วแม่เขาอะ เสียชีวิต ลูกชายก็เลยนำกลับมาให้ยายเลี้ยงอยู่ที่บ้านก็ไม่เป็นไรนะ เอามาอยู่อีกสักหนึ่งตัวเป็นเพื่อนกับพี่ๆเขา โอ้ยดูน่าเอ็นดูมาก น้องเป็นตัวผู้ค่ะ ยายตั้งชื่อเขาว่าชื่อน้องหมอก จะได้เรียกง่ายๆคำเดียวพี่ๆเขาชื่อมอมชื่อเมฆ อันนี้ชื่อบอกกันแล้วกันนะลูกน้องหมอกปีใหม่ต้อนรับสมาชิกใหม่ <laughs> อัปเดตบอนสีเท่าที่มีค่ะเพื่อนๆจะผสมดินเติมกระถางบอนสีด้วยในตู้ยุบไปเยอะละแต่ละกระถาง อันนี้เป็นดินที่เขามีหน้าดินเยอะหน่อย เวลาเอาไปเติมกระถางเนี่ยบอนสีเขาจะชอบ ตู้เนี่ยค่ะยายจะผสมดินแล้วเอามาเติมในกระถางก่อนที่จะทำก็พาเพื่อนๆอัปเดตบอนสีสัก นิดหน่อยเนาะพาชมปีใหม่ละเป็นยังไงบ้างก็จะเดิมๆนั่นแหละค่ะเพื่อนๆทยอยนำต้นเก่า ออกไปอยู่ข้างนอกเนื่องจากว่าเขาสูงวัย เริ่มทิ้งกระถางแล้วก็จะมีตัวใหม่เข้ามาทดแทนบ้างนิดๆหน่อยๆอันนี้ไม่ใช่บอนใหม่ค่ะ <laughs> บอนเก่าเลี้ยงมาเป็นปีแล้วทิ้งกระถาง อสงไขยค่ะเนี่ยทิ้งกระถางไปนานเหมือนกันงอกขึ้นมาใหม่ยายก็เลยเติมดินให้นิดหน่อยแล้วก็นำมาอยู่ในตู้ เลี้ยงเขามา ปีกว่าแล้วฮะเขายุบเขาทิ้งกระถางยังไม่ทันโตดี เลยไม่มีภาพให้เพื่อนๆได้ชมตอนที่ยายเลี้ยง อันนี้เป็นบอนกาบก็ยังไม่ค่อยมีสีสันบอนกาบสองต้นนี่ เลี้ยงตั้งแต่กระถาง4 นิ้วเพิ่งจะโตนำมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้ นิดนี้เคย ทำคลิปให้เพื่อนๆชมแล้วนะเนี่ย ใบแดงจัดสวยมากเลยขวัญสิริค่ะเป็นบอนใบไผ่ อยู่ในตู้ก็ยังพอมีใบให้ชมอยู่ค่ะสีสันก็ค่อนข้างจะสวยอยู่ ทนทายาทเลยค่ะ เมืองเชียงใหม่เนี่ยเป็นบอนใบกลม สีก็สวยสดดีจังเลยเนี่ยเหลือ2 ใบ เตลิดมาตั้งแต่ หน้าแล้งหน้าฝนนี่หน้าหนาวละ ทิ้งไป1 ใบเหลืออยู่2 ใบค่ะจาก3 ใบ <laughs> ทนดีมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย หลวงราชเสน่หาค่ะ ใบใหญ่แล้วก็แข็งแรงเป็นโทนกัดออกมาเป็นสีชมพูใบก็ยังเหลือดกอยู่พอใช้ได้ค่ะ บอนเก่าบอนโบราณก็อัปเดตของเก่าเท่าที่เหลือนี่แหละวนเวียนให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ อันนี้ อันนี้เป็นบอนที่ใบเขาแปลกแล้วก็สวย สวยแปลกกว่าชนิดอื่นดูค่ะเพื่อนๆเนี่ยใบนี้ออกมามีความดำเข้ามาในหน้าใบค่ะ รูปทรงใบออกมาเป็นบอนใบหอกใบยาวเนาะ จากเมื่อก่อนที่ชมพูและเขียวอ่อนๆแบบอย่างเงี้ยค่ะ พอมารอบนี้เพื่อนๆดูมี <laughs> สีดำเข้ามาในหน้าใบ เพิ่มความสวย ขึ้นมาอีกแบบนึงค่ะเนี่ย โอ้ ดูค่ะมีลุ้นมีความสวยให้มาชมอยู่ตลอดเลย อากาศเย็นใบค่อนข้างจะห่อๆแบบนี้ค่ะ ขุนรัตนาวุฒิแผลงค่ะ ยังสวยงามอยู่ค่ะหลายใบอยู่ ส่วนอันนี้ที่เคยสะพรั่งเหลืออยู่แค่นี้แล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย เหลือใบอยู่น้อย คือไม่ถึงกระทิ้งก่อนนะคะเขาใบเขาเริ่มทยอยทิ้งใบเหลือบางแล้ว นี่งอกขึ้นมาใหม่ดูค่ะเดี๋ยวยายจะเติมดินให้เขาแล้วค่ะ เสน่ห์ดารา ทนสีใบออกมาเป็นแบบนี้สวยค่ะ ยังสวยยังมีเสน่ห์อยู่เนาะ <laughs> บอนเก่าบอนโบราณค่ะเสน่ห์ดารา อู้ ใหญ่จริงๆค่ะนี่ ฤาษีตาไฟค่ะ ยายได้เข้ามาเลี้ยงในนามปู่ฤาษีตาไฟใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะเนี่ย มีอยู่4ใบ ดูใบนี้ออกมาใหม่ สีแจ่มชัดดีมากเลยค่ะแล้วก็ใบใหญ่ดีด้วย เหลืออยู่4ใบค่ะแล้วก็สีสันหน้าใบสดชื่นเงาวับ ดูสุขภาพดีอยู่ค่ะเนี่ยเพื่อนๆ <laughs> ไม่มีวี่แววว่าจะทิ้งกอ เหลือ3ใบเองค่ะเนี่ย พันท้ายนรสิงห์บอนเก่าบอนโบราณสูงปลุดเลยค่ะเพื่อนๆดูกระถางอยู่ข้างล่างนี่ ขึ้นมานี่ชนเพดานตู้ละหาเนี่ยใบเนี้ย <laughs> แต่สีสันนี่บอกเลยนะคะ ไม่มีผิดหวังนะคะสวย สวยมีมิติ บอนเก่าบอนโบราณที่น่าเลี้ยงสายดำสาย dark ที่ยายได้เข้ามาเลี้ยงนี่เป็นทรงใบกลมค่ะเพื่อนๆไม่ยาวเขาจะมีอีกแบบชนิดหนึ่ง ชื่อเดียวกันแต่แบบ รูปใบเขาจะเรียวๆยาวๆกว่านี้ไม่กว้างน่าเลี้ยงค่ะแข็งแรงดูไม่ได้ค้ำกอเขาเลยนะคะเนี่ย ข้างๆกันนี้ค่ะ เป็นบอนเก่าบอนโบราณอีกชนิดหนึ่งเป็นบอนอดีตเคยแรอดีตเคยโด่งดังมาก อันนี้เทพเทวฤทธิ์ค่ะ เป็นบอนด่างบอนป้าย คล้ายๆกับพวกชายชนเนาะความด่างความป้ายเขานี่สีเข้มจัดดีมากเลยค่ะเนี่ย เป็นบอนใบยาวหูแหวกลึกถึงสะดือ หน้าใบเงาวับเลยค่ะ อันนี้ก็ทนค่ะเนี่ยเพื่อนๆ ไม่ทิ้งกอ งอกออกมายังมีหลอดสวยอยู่เลย ใบโน้นไปอยู่ข้างล่างละ ไม่ได้ดึง <laughs> ก้านเขาค่ะ อันนี้ก้านไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนาะต้องพยุง มาใหม่ค่ะเนี่ยเพื่อนๆยายอนุบาลเขาตั้งแต่กระถาง4 นิ้วนั่นแหละ เป็นบอน rare item ที่เก็บตามหลังเข้ามา ต้องรอให้เขาราคาเบาๆก่อนเนาะ <laughs> ค่อยนำมาสะสมเอาไว้ชม อันนี้ เป็นปีศาจแดงค่ะ ยายได้เข้ามาเลี้ยงในนามปีศาจแดงน่าจะแผลงค่ะเนี่ย ดูมีตรงนี้ออกมาเป็นแบบ ด่างขาวๆแบบเนี้ย ใบนี้ ด่างแดง เปลี่ยนกระถางเขาแล้วก็นำมาอยู่ในตู้นี้เพราะว่าตู้นี้สมาชิกเริ่มทิ้งใบแล้วก็บางกระถางต้องนำออกเข้าไปข้างนอกเนาะ แล้วก็กระถางนี่ค่ะ โอ้ สะพรั่งมาแล้วค่ะ ดู บอนเก่าบอนโบราณที่ยายเคยเลี้ยงปีที่แล้วสะพรั่งสวยงามมาก แล้วก็ทิ้งกอไปงอกขึ้นมาใหม่ ใบดกแล้วก็สวยแบบนี้เลย สายพระเนตร กระดูกสีขาว ตัดกับพื้นใบสีแดง สะท้อนแสงออกมาสวย ทรงกอมใบดกมากโอ้สวยค่ะ สวยยันด้านหลังเลยเนาะ <laughs> ความสวยเสน่ห์ของใบไม้บอนสีชมแล้วชื่นตาชื่นใจดีค่ะ เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจเนาะหลังจากซีเรียสกับการงานมา ชมแล้ว มีความสุขดีสำหรับคนที่ชอบนะคะ อันนี้ปิดท้ายด้วยกระถางนี้ กระถางนี้เพิ่งออกกล้องครั้งแรกเลี้ยงมาปีกว่าแล้วค่ะเพิ่งจะสวยก็เลยได้ออกกล้องก็คราวนี้เองเนาะ ใบนี้สวยมากเป็นบอนใบยาว โคนหน้าใบสีแดงอมส้ม แบบนี้เลย เส้นกระดูกเป็นสี แดงอมน้ำตาล รูป ใบยาวปลายแหลม หน้าใบ ออกมากัดเป็นสีแดงแล้วก็มีความพร่า สีขาวอยู่บนหน้าใบขอบใบ ปิดด้วย สีขาว สวยค่ะ สวยแปลก เมื่อก่อนเขาจะเป็นใบเขียวๆนะคะ แล้วเขาก็จะกัดออกมาจน รูป หน้าใบเขาเป็นแบบนี้ มีชื่อว่าพระนางสุจิตรา เส้นด้านหลังเขาเป็นสีเขียวอ่อนๆค่ะ อันนี้คือบอนเก่าบอนโบราณอีกชนิดหนึ่งที่ยายเลี้ยงสะสมแล้วก็ความสวยออกมาให้ได้ชม ปีใหม่แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนากันทุกประการนะคะ คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ